สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลาการ ไปค่ะพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งอ้อย พาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอ้อย โอ้ย อ้อยก็ได้ อ้อยก็งาม แล้วก็มีตายด้วย ที่เป็นใบขาวๆ อะค่ะ มีตายมีงามด้วย โอ้ กำลังซัดขึ้นมา ขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย หนูอย่ากลัวนะลูกนะ หนูอย่ากลัวหญ้านะ หนูซัดขึ้นเลยนะลูกนะ ให้งามๆ เลยค่ะ ย่างเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะ เอฟซีเนาะ ไป เดินเลาะดู แต่ใกล้ๆ ถนนทางโน้นน่ะงามมากค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีหญ้าขึ้นเยอะเหมือนกัน ตรงกลางๆ นี่ค่ะ แต่ก็โอเคค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ป๊าดพี่น้อง ไป เราไปทางหัวแปลงกันดีกว่า สวยค่ะ ไอ้ต้นเล็กๆ กำลังขึ้น กำลังงอกงามค่ะ สวยๆ นะลูกแม่นะ โอ้โห ไปไม่ได้แล้วค่ะ เอฟซีค่ะ กุมพันธ์ก็กลัวซะด้วย โอ้ มืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะ คืออ้อยหนามากเลยค่ะ ครูพันธ์ก็ไปได้เฉพาะที่มันบางๆ หน่อยนึง ทางโน้นยังไม่ได้ไปค่ะ ไป เราไปดูทางโน้นดีกว่า โอ้ ไปค่ะพี่น้อง บุป่าอ้อยนี่แหละค่ะ ไปเลย โอ้ ไปไหมเนี่ย หนาแท้ ไป บุป่าอ้อยไป โอ้ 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 ผ้าก็ไม่ได้โพกหัวด้วยนะวันเนี้ย โอ้ พี่น้อง อีกนิด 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 โอ้โห โอ้โห วันนี้เสี่ยงมากเลยค่ะ ป๊าด ไป ต่ออีกหน่อยนึง โอ้ ไปตรงที่บางๆ ดีกว่าเนาะ เอฟซีค่ะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ก็จะเห็นแต่ศีรษะอยู่หัวคุมพันเนี่ยค่ะ เห็นแต่หัว เห็นแต่ศีรษะคุมพัน ไปค่ะพี่น้องไป คุมพันพาไปดูอ้อย ลัดเลาะไปเรื่อยๆ โอ้ ต้นที่เขาไม่งามเขาก็ โอเคนะคะเขาซัดขึ้นแล้วค่ะ เขาซัดขึ้นงามแล้ว ว้าว ไปค่ะยาวไปเลยค่ะ ขากลับมาคุมพันจะอ้อมไปทางเถียงนาค่ะ ไม่เอาละ โอ้โหโอ้โหพี่น้องเบิ้ง ไปต่อเลยค่ะ อ้อยบาทได้เนี่ย ป๊อดหญ้ามองนี่ไหม ตาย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  หญ้าเยอะมากเลยค่ะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ว้าย ถึงหัวแปลงแล้วค่ะ ป๊าดพี่น้อง FC ขาดูพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า สวยมากเลยค่ะ ไปเถียงนาน้อย ป๊าดเนี่ย น้องไม่มา น้องสาวไม่มาเกี่ยวหญ้าให้วัวเลย หญ้าเยอะขนาดนี้ ป๊าดพี่น้องเบิ้ง เบิ้งอ้อยเบิ้งอ้อย สุดยอดเลยค่ะ อ้อยก็งามมันก็งาม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ้อยก็งาม สุดๆเลยค่ะ อ่ะ ให้ FC ดูอ้อย ที่อยู่ด้านหลังคุมพันค่ะ นี่ค่ะป่าอ้อย ด้านหลังคุมพันนี่ค่ะสวยสวยมากเลย คงจะเข้าไม่ได้อีกแล้วค่ะ จะลัดเลาะไปตามแดน เพราะว่า รกมาก ขอบอกเลยค่ะว่ารกมาก พันก็กลัวเหมือนกัน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ป้าน้องทำไมไม่มาเกี่ยวหญ้าเนาะ หญ้าเยอะขนาดเนี้ย ป้าด ดูค่ะ FC ค่ะพระอาทิตย์อยู่ด้านหลังคุมพัน พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ปาดเบิ้ง อ้อยเบิ้งอ้อยเบิ้งอ้อยพี่น้องเบิ้งอ้อย นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ อ้อยอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อ้อยคุมพันงามมากเลยค่ะ ภาคภูมิใจค่ะ ว่า เรา มีอ้อยกับเขาหน่อยปีนี้ค่ะ เพราะว่าตามปกติไม่ได้ทำอ้อยสักทีเลยไม่ปลูกอ้อย มีแต่ปลูกมันสำปะหลัง ปีนี้ก็ มาเปลี่ยนพืชเป็นมันสำปะหลังค่ะเฮียแตกเฮียแตนพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคุมพันตุลากันไปอีกบ่ได้แล้วค่ะ พี่น้องที่อ้อมไปนู่นไกล ตรงแดนนะคะ กลัว น่ากลัวมากเลยค่ะ นั่นค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้า สุดยอดเลยค่ะ สุด ยอดความสวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ